สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเช้าวันหยุดพะนีตุนชอบมาเครถทีปเทบึงหนองบอนโยแค่แค่ซอยนี่ยาไม่ไกลที่เทนี่ยังรถทีปให้เช่าด้วยแต่ว่าเรายังของเราเองกัดไม่ต้องเช่าให้เสียเบี้ยแล้วแหละ ปั้นเข้ามาอย่าเตอะเนาะวันนี้คนมาวิ่งมาออกกำลังกายก็เคกองเหมือนกับทุกๆหนนั่นแหละเทนี่บรรยากาศดีร่มรื่นยังบึงน้ำคือนาดง่ายตอนไม้เขียวสดชื่นจริงๆสู้เอ้ยเขาว่าคนเทตื่นเช้านั้นได้เปรียบแหละเพราะว่าได้ยังเวลาทำอิไรอิไรมากกว่าคนอื่นเนาะตอนนี้เขายังปักตู่เชื่อมจากบึงหนองบอนไปเทสวนหลวงรอเก่าแล้วคือบายแล้วแหละเครถทิพข่าวไปที่เดียวเนาะนาหลังสวนหลวงรอเก่ายังตื่นลาดด้วยวันนี้ตุนตั้งใจเครถทิพเข้ามาเพราะว่ายักษ์จิมาแล้วว่ายังอีไรขายมังเนาะพอบเขาหลกกระไตฝักงามๆจะวาดน่าไปทำผัดแผดหลกยงกล่องตำหนีออกโลกแล้วตำเนินเราพึ่งออกดอกอย่าเลยนี่กัดกุ้งแชบวยกุ้งลายเสืออาหารทะเล คือสารกัดยังสมุนไพรยาต่างๆปอเปียะสดน่ากินเจ้าวาดหลกไม้หลกกึทอนหลกยามูอะโวคาโดหลกม่วงหลกนาวกล้วยหลาโกเคกองแอ นี่กัดผักสดสดราคาไม่แพงที ยังหลายเจ้าโยนี่ก็ทอดมันปลา ทำไม่ไม้ร้อยๆพะนี่แหล่ร้อนๆนี่เนอะนี่กัดกรวยหักมุกยางน่ากินจริงๆเนาะคือเหนียวหมูกัดน่ากินเถอะแล นี่กัดร้านกะแควขายอยู่บนรถยังโต๊ะให้นั่งกินพันนี่ด้วย นี่กัดซอยเถขายของแล้วแหละยังคนมาขายของก็เคกองแอ้ทั้งขึ้นหนุ่มทั้งกับข้าวเป็นถุงถุงซ้ายพันนี่เซอร์หลบเรินได้และกัดกรวยปิ่งมันปิ่งกึคงปิ่งกัดยังร้อนร้อนพันนี่เนาะหลกแต่งจีนแดงแดงเห็นแล้วสาหรือกาพราวนำหอมกัดนากินเลือกไม่ตองลูไม่รู้ว่าจะเซอร์อะไรเนาะ นี่กัดร้านกักแควเถอะแล ตูนสายักข่าวแล้วเดินมาพบเขาร้านต้มเลือดหมูร้านนี้มาลองแวะกินแลมังอิดกันเนาะว่าจิร้อยมีหน้าตากันแล้วว่านาจิร้อยโยถึงแลลองชิมแลมังอิดก่อนหูดน้ำเข้าไปฮร้อยสารึกาน้ำใสๆร้อนๆพันนี่เขาใส่เครื่องในมาแต่ว่ากัดไม่คาวไม่ซาบกินร้อยคล่องคอดีจริงๆกินเสร็จอิ่มเขาแล้วกัดเดินหลบมาเทรถทีบยันแล้วแหละตุนจอดรถทีบเอาไว้ริมรั้วพันนี่เนาะนี่กัดยังกระแจงเรียบร้อยกระแจงกระจูดติดไว้กับรถทีบทีเดียวเซอร์อะไรมากัดซ้ายกระแจงละกัดเคหลบยันแล้วแหละแดดก็เริ่มร้อนแล้วก็ต้องกึดด้วนหลบยันแล้วแหละเนาะนี่ก็ทางหลบเรินตูนหลบมาถึงเรินแล้วสู้เอ้ยมาแล้วว่ะได้อีไรมามั่งจากตลาดหลังสวนหลวงรอเก่าเนาะ นี่ได้ลกคือแตงจีนมาแมตหนึ่งยี่สิบบาทยาอะโวคาโดแมตละสิบห้าบาท แล้วก็ได้กรวยหักมุกยางสามแมตยี่สิบห้าบาท แล้วก็คือเหนียวหมูห่อดึบดับง่ายๆพันนี่มากินด้วยกันเตอะ